สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันนะครับในชุดสรุปสองตัวล่างนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตาม ที่เราคิดเราหวังหรือไม่นะครับก็จะเป็นภาพรวมของสูตรทั้งหมดนะครับ รวมทั้งสูตรที่ไม่ได้ลงด้วยนะครับงวดนี้สูตรที่ลงก็มี หลักละหกสูตรนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับ สูตรที่ลงงวดนี้ก็ ไม่เยอะนะครับ ลงหลักละหกสูตรนะครับ ก็จะเป็นสองสูตรเทียบชนสามชุดนะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับมันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสูตรที่ลงนะครับงวดนี้หลักสิบ หลักหน่วย หลักสิบ ชุดแรกนี้ลงเป็นสองสูตรเทียบชนนะครับชนกันที่เลขศูนย์นะครับตัวเดียวชุดนี้ชนกันที่เลขหกกับเลขเก้า ชุดนี้ชนกันที่เลขห้ากับเลขหกนะครับ งวดนี้สูตรเลือกคู่คี่หลักสิบล่างนะครับ ได้เลขคู่นะครับ ส่วนหลักหน่วย ได้เลขคี่นะครับสูตรที่ลงนะครับก็ลองดูนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับสูตรเลือกคู่คี่ หลักสิบนี่เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับเลือกคู่คี่หลักหน่วยนี่เป็นสูตรใหม่นะครับเพราะว่างวดที่แล้ว หลุดนะครับ ก็จะให้น้ำหนักไปตามสูตรเลือกคู่คี่นะครับหลักสิบ ล่างนะครับงวดนี้ ก็มองว่านะครับเลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่นะครับเลขศูนย์ ก็มองว่า มีโอกาสนะครับความน่าจะเป็นนะครับจากภาพรวมของสูตรทั้งหมดก็ มีอยู่ สี่สูตรนะครับที่ได้เลขศูนย์นะครับก็มองว่า โอกาสความน่าจะเป็นก็มีนะครับ ส่วนเลขคี่นะครับเลขคี่ที่มองว่าเด่นนะครับที่ มองว่าน่าสนใจก็จะมีอยู่สองตัวนะครับเผื่อว่าชอบไม่เหมือนกันนะครับในสูตร ก็จะมีเลขสามกับเลขเก้านะครับที่เป็นเลขคี่นะครับท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็เลือกดูนะครับ แต่ผมเลือกเลขสามมานะครับ กันไว้ที่เลขสามนะครับที่เป็นเลขคี่ เลขคู่นะครับเลขหกนะครับที่มองว่าเด่นนะครับ ต่อมาก็เป็นเลขแปดนะครับ อันนี้คือชุดเต็มนะครับหลักละสี่ตัวนะครับผมจะให้ชุดเต็มก่อนนะครับ แล้วค่อยมาคัดเด่นอีกทีหนึ่งนะครับ ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยสูตรเลือกคู่คี่ได้เลขคี่นะครับ ก็มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ก็จะมีเลขหนึ่งนะครับที่เป็นเลขคี่ แล้วก็เลขสามนะครับ ที่มองว่าเด่นนะครับ แล้วก็เลขเจ็ด ให้น้ำหนักไปที่เลขคี่นะครับหนึ่ง สาม เจ็ด ส่วนเลขคู่นะครับเลขคู่ตัวที่เด่นนะครับในหลักหน่วยก็ มีเหมือนกันนะครับก็เป็นเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์นี่เด่นทั้งหลักหน่วยหลักสิบนะครับ สูตรที่เหลือรวมทั้งหมดเลขศูนย์นี่จะสอง สี่ ห้า เจ็ดสูตรนะครับที่ได้เลขศูนย์นะครับจะมาไหม ก็ถือว่าเด่นนะครับเลขศูนย์นะครับก็เด่นทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ถ้าเอาตามนี้นะครับหลักละสี่ตัวนะครับชุดเต็มจับคู่ก็จะได้สิบหกคู่ชุดนะครับก็ตามนี้นะครับจับคู่มา หลักสิบ ศูนย์ สาม หก แปดนะครับหลักหน่วยศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด จับคู่ก็จะได้สิบหกคู่ชุดนะครับ ถ้าในสิบหกคู่ชุดนี่มันก็เยอะนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าพิจารณาจากแต้มรวมนะครับงวดนี้ สูตรแต้มรวมสองสูตรเทียบชนนะครับที่ลง สูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ แต่เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับสูตรนี้ ที่เห็นผลงานก็สามงวดติดนะครับแต่ห้าตัวนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ของงวดที่แล้วนะครับหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามนะครับเข้ามาที่แต้มหนึ่ง ของงวดนี้ศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับห้าตัวห้าแต้มสูตรนี้เผื่อว่าใครชอบแต่ละสูตรนะครับ แล้วก็สูตรที่เอามาชนนะครับแต้มรวมนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ ก็จะมีแต้มสามแต้มหนึ่งแต้มสี่แต้มห้า สี่ตัวสี่แต้มนะครับสูตรนี้ แต่ถ้าใครจะวัดใจไปที่ตัวชนก็ ตัวเดียวนะครับแต้มเดียวนะครับ ก็คือแต้มสามจะมาไม่มานะครับ แต่ผมจะยึดสูตรนี้แล้วกันนะครับเอาสูตรนี้เป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่าสี่ตัวก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ สี่ตัวสี่แต้มเดี๋ยวไปเน้นเอา แต้มชนก็แล้วกันนะครับถ้าในดู ในสี่แต้มนี้นะครับในชุดเต็มคู่ที่ตรงแต้มนะครับ คัดเด่นตามแต้มดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับแต้มรวมจะ ผิดหรือจะถูกนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ คู่ศูนย์ หนึ่งนะครับเข้าแต้มหนึ่ง ศูนย์ สามนะครับแต้มสาม ศูนย์ เจ็ดแต้มเจ็ดไม่มีนะครับ สาม ศูนย์นะครับแต้มสาม สาม หนึ่งแต้มสี่ แต้มหกนะครับไม่มีแต้มศูนย์ไม่มีนะครับแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มเก้า แต้มสามนะครับหก เจ็ด แต้มแปดแต้มเก้านะครับไม่มีนะครับ แต้มหนึ่งนะครับแปด สามแต้มห้านะครับแปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคู่นะครับที่ตรงแต้มนะครับ เอาตามแต้มนี้เป็นหลักนะครับงวดนี้ลองดูนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจก็เลือกเอานะครับเอาตามที่ชอบนะครับ คัดออกมาให้ดูง่ายๆนะครับคู่ที่ตรงแต้มนะครับแถวเลขหนึ่งกับแถวเลขศูนย์นะครับก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม แถวเลขสามนะครับสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง แถวเลขหกมีคู่เดียวนะครับ หก เจ็ด แถวเลขแปดนะครับ แปด สาม แปด เจ็ด สอง สี่ หก เจ็ดคู่นะครับสอง สี่ หก เจ็ดโทษทีนะครับเจ็ดคู่นะครับ ที่ตรงแต้มนะครับ ถ้าในหกคู่เจ็ดคู่นี้นะครับถ้าใครว่าเยอะก็ลองดูวัดดวงวัดใจไปที่ แต้มชนนะครับแต้มชนก็คือแต้มสามนะครับ แต้มเดียวนะครับ วัดใจนะครับวัดดวงวัดใจจะมาไม่มานะครับแต้มรวม การตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ จะมาไม่มานะครับ ถ้าจะวัดก็แต้มสามแต้มเดียวนะครับ ก็จะมีคู่ ศูนย์ สาม นะครับ สาม ศูนย์ หก เจ็ด นะครับ ที่เป็นแต้มชนนะครับ มาไม่มาท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ถ้าเอาตามตัวเด่นนะครับตัวเด่นก็มองว่า ตามสูตรแล้วก็ มองว่าเลข หกนะครับ แต่แถวเลขหกมีคู่เดียวนะครับที่ตรงแต้มนะครับแต่ ในภาพรวมของสูตรแล้วถือว่าเด่นนะครับเลขหกหรือใครจะ เลือกคู่ที่ไม่ตรงแต้มนะครับหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสามนะครับแต่คู่ที่ตรงแต้มมีคู่เดียวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ หลักสิบก็ให้น้ำหนักไปที่ แถวเลขศูนย์กับเลขหกนะครับที่เป็นเลขคู่นะครับ หลักหน่วยก็ มองว่า มีเลขสามกับเลขเจ็ดนะครับที่มองว่าเด่นนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ตัวผมเองก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์ดูแต่ถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับกับชุดสรุปล่างนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นชุดสรุปบนนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ